แม่ถ้าจะไม่ให้พี่พูดถึงเลยมันก็คงจะไม่ได้ ประเทศที่เป็นกำลังกระแสอยู่ตอนนี้ หรือประเทศที่กำลังคึกคักอยู่ตอนนี้ ผมบอกเลยว่าต้องยกให้ Lastworld นะครับ Lastworld คืออะไร Lastworld คือประเทศที่แตกมาจาก Last City Last City คืออะไร Last City คือเป็นประเทศที่วิโรธหรือใครหลายคนที่เล่น FiveM รู้จักเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ แต่บอกก่อนเลยว่าคลิปนี้พี่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียไม่ได้สปอนเซอร์นะครับไม่ได้มีความสนับสนุนอะไรหรือการจ้างโปรโมทอะไรก็แล้วแต่ทั้งสิ้น ซึ่งมาทำคลิปเพราะว่าพี่เห็นว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยเข้ามาเล่นเยอะตัวพี่ก็เลยลองเข้ามา test มาแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการฟาร์มนะครับแล้วเรามาดูมูลค่าในการตีบวกอาวุธหรือว่านู่นนี่นั่น แต่ก่อนที่จะไปรับชม ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับแล้วอยากให้พี่ไปเล่นประเทศอะไรคอมเมนต์มาข้างล่าง แล้วเราไปดมแล้วเราไปดมดมอะไรวะ <laughs> แล้วเราไปชมคลิปกันเลยครับไปกันเลย มาครับทุกคนวันนี้นะครับพี่จะพามาดูนะครับวิธีการฟาร์มนะครับพี่ต้องบอกก่อนเลยว่าวิธีการฟาร์มที่พี่พูดอยู่เนี่ยคืออาจจะเป็นความคิดของพี่คนเดียวนะครับเหมือนแค่มาแนะนำว่าวิธีแบบนี้พี่ว่ามันก็น่าจะ work เหมือนกันสำหรับพี่นะครับเพิ่งเข้ามาเล่นในประเทศ Lastworld นะฮะได้ประมาณถ้านับตอนนี้ก็ประมาณหนึ่ง สอง สาม ประมาณสี่ชั่วโมงครับประมาณสี่ชั่วโมงกับการเล่นไปถามว่าอันดับแรกนะเดี๋ยวเราไปดูก่อนก่อนที่จะไปดูเรื่องฟาร์มอันดับแรกนะการตีอาวุธยากไหมพี่บอกเลยว่าอาวุธง่ายครับตัวอาวุธตีค่อนข้างง่ายพี่ใช้เวลาสี่ชั่วโมงในการเล่นมาพี่ได้อะไรมามั่งได้ blueprint มีด switchblade blueprint ไม้อ่าต้องบอกเลยว่าการตีอาวุธง่ายครับง่ายมากตีอาวุธหมายถึงตีบูปินนะแต่ยังไม่ได้หมายถึงตัวอาวุธแต่เรามาดูของตีกันทีนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนี่อันนี้เขาน่าจะกำลังตีอยู่มาดูกันนะครับการตีบูปินต้องใช้อะไรบ้างบูปินทุกคนคลิกดูทุกอันนะครับไม่ว่าจะเป็น blueprint hammer switchblade อ่าสนับไม้พู dagger แล้วก็ machete นะครับทุกอย่างนะครับจะใช้ vibranium หนึ่งอันแล้วก็เงิน ห้าพัน vibranium หาจากอะไร vibranium หาจากตึ๊บนี่เพชรสิบทองสิบเพชรสิบทองสิบหาจากอะไรนั่นก็คือหาจากการฟาร์มเหมืองนั่นเองซึ่งบอกว่าฟาร์มเหมืองนี่มี auto ซึ่งค่อนข้างง่ายแล้วก็แต่โอกาสที่มันจะออกเพชรกับตัวทองเนี่ยมันจะค่อนข้างยากนิดนึงนะฮะแต่ว่ามันก็มีโอกาสถ้าเฉลี่ยรอบนึงมันจะได้ประมาณเพชรห้าเม็ดทองสี่เม็ดประมาณนี้ครับมันจะได้ประมาณอย่างละครึ่งหรือบางทีก็อาจจะไม่ได้เลยก็แล้วแต่ดวงในตอนที่นั้นนะฮะส่วนโอกาสในการตีบูปินยากไหมพี่ต้องแนะนำว่าถือว่าไม่ยากครับในกรณีของพี่ที่เข้ามาใน สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยและได้สองชิ้นเนี่ยพี่ถือว่าไม่ยากครับบางคนอาจจะตีสี่ทีห้าทีแต่ของพี่ตีบูไม้สองทีแล้วก็ปีตีบูมีดทีเดียวติดนะฮะส่วนตัวของอาวุธเนี่ยแหละครับตัวของอาวุธคือปัญหามันจะใช้ confel confel คืออะไรคือเหรียญนะครับมันเหมือนเป็นเหรียญตีซึ่งมันได้มาจากกล่องตีอาวุธและเงินแดงเพราะฉะนั้นประเทศนี้พี่คิดว่าของที่น่าจะมีราคานะครับโดยที่ไม่ใช่ปูนน่าจะเป็นเงินแดงเงินแดงต้องมีราคาแน่นอนซึ่งเรายังไม่รู้ว่าเงินแดงหายยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาสืบทราบกันใน อี พี หน้าละกันพี่ก็ไม่แน่ใจครับว่าเงินแดงหายยังไงเพราะพี่ก็ยังไม่เคยเล่น Last City มาก่อนอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เขามาเล่น Lastworld ก็เรามาดูนะครับอย่าง ตัวอย่างที่ง่ายที่สุดครับอย่างไม้พูที่พี่ตีติดไปนะครับมันจะใช้เหรียญทองทั้งหมดสองร้อยเหรียญสองร้อยเหรียญก็เท่ากับเราจะต้องตีกล่องตีอาวุธสองร้อยกล่องสองร้อยกล่องในการใช้การกล่องตีอาวุธอันนี้เดี๋ยวพี่คำนวณคร่าวๆนะกล่องตีอาวุธใช้อะไรบ้างกล่องตีอาวุธมันจะสามารถทำได้หลายแบบหนึ่งได้มาจากเอ่ออันนี้น่าจะเป็น scrap weapon มันน่าจะเป็นเศษกล่องตีอาวุธครับอันเนี้ยพี่ไม่แน่ใจว่าได้จาก airdrop หรือได้จากอะไรนะครับอันนี้ต้องเดี๋ยวลองไปศึกษากันเอานะฮะอันเนี้ยส่วนตรงนี้ไม่รู้อย่างที่สองได้จากไวเบแล้วก็เหล็กแล้วก็ไม้ห้าสิบและเงิน หมื่น ซึ่งบอกว่าตรงเนี้ยใช้เงินเยอะมากพี่คำนวณง่ายๆนะคำนวณแบบง่ายๆไม้พูใช้กล่องตีสองร้อยกล่องสองร้อยกล่องคือเราต้องทำกล่องตีสองร้อยกล่องไวเบสองร้อยชิ้นไวเบเม็ดละ สองหมื่น คูณเลยคูณง่ายๆ สองหมื่น คูณสองร้อย สี่ล้าน เยอะมาก สี่ล้านเหล็กห้าสิบไม่ใช่ปัญหาเหล็กห้าสิบคูณอีกสองร้อย ห้าสิบคูณสองร้อย เออช่างแม่งละกันเรื่องเหล็กเอาเป็นว่าพี่คำนวณคร่าวๆให้ละกันว่าเอาแค่ไวเบแต่คิดว่าตัวอาวุธน่าจะใช้ค่อนข้างเยอะพอสมควรครับตัวตีอาวุธเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่เขาก็เลยเน้นไปตีอะไรเน้นไปตี Switchblade Switchblade แต่ Switchblade มีเงื่อนไขโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือในสมมติถ้าเราตีไวเอ่อตีอาวุธหนึ่งร้อยครั้งโอกาสติดก็คือห้าครั้งห้าครั้งเนี่ยแม่งน้อยมากครับน้อยน้อยแต่ของมันค่อนข้างที่จะใช้น้อยเหมือนกันเพราะว่ายกตัวอย่างเช่นเอ่อใช้เงิน หมื่น แล้วก็ red gem red gem หาได้จากไหนหาได้จากเหมืองฮะแล้วก็ใช้ตัว blueprint ตัว blueprint เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าตีแล้วมันไม่หายครับเดี๋ยวพี่ตีให้ดูมาตีให้ดูเลยตอนแรกกูว่าจะไปตีตอนเย็นมาเดี๋ยวพี่ตีให้ดูเอ้ยไม่พี่ไม่มี red gem พี่ตีไม่ได้ลืม ไม่เป็นไรแต่ตัวบูปินตีแล้วมันไม่หายครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ถ้าเขาจะทำของเขาจะทำ Switchblade ก่อนก็เห็นมีน้องคนหนึ่งตีห้าทีติดก็มีฮะตีห้าทีติดตีสามทีติดแต่เจอหนักสุดน่าจะเป็นสิบแปดทีมั้งฮะสิบแปดทีก็ลองคูณคำนวณดูกันเอา red gem red gem แล้วก็ของทำไวเบของทำไวเบ red gem เพชรทองหาได้จากเหมืองล้วนๆเลยครับ red gem เนี่ยพี่ว่าโอกาสนะมันน่าจะยากที่สุดโอกาสยากที่สุดหมายถึงว่าโอกาสออกของการไปโพเหมืองหนึ่งครั้งการโพเหมืองหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะใช้เวลาไม่นานครับแต่ตอนเก็บอะมันจะนานแต่มันมีข้อดีตรงที่มันสามารถเหม่อได้เพราะว่ามันเป็นฟาร์ม auto แต่ว่าก็อย่าลืมดูหลอดเลือดดีๆนะฮะส่วนตัว red gem นะครับโอกาสโพนะครับพี่ไม่นับเป็นเปอร์เซ็นต์ละกันแต่คิดว่ารอบหนึ่งอะแม่งได้ไม่เกินสามเม็ดประมาณหรือใครโชคดีอาจจะได้ สี่ห้า เม็ดแต่พี่ได้ไม่เกินสามเม็ด red gem นะหรือใครจะโชคดีเพราะฉะนั้น red gem น่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่มีราคาแพงแต่ตอนนี้แม่งอันละพันสอง <laughs> ถูกมาก ซึ่งกูก็งงกูก็ไม่ค่อยเข้าใจมันน่าจะเป็นเพราะคนมันขายของแข่งกันแต่พี่คิดว่า red gem ในอนาคตมันน่าจะขึ้นคิดว่าน่าจะขึ้นครับตัวไวเบน่าจะไม่มีราคาส่วนผู้เล่นใหม่พี่แนะนำที่เข้ามานะฮะพี่บอกเลยว่าน่าจะไปทำเหล็กก่อนเหล็กจะอยู่ตรงนี้แต่อย่าลืมซื้อบัตรนะครับซื้อบัตรทำงานตรงตู้อ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปดูทีเดียวเดี๋ยวพี่พามาดูเหมืองก่อนเหมืองอยู่ตรงไหนเหมืองอยู่ตรงทั่วไปเลยครับตรงที่ใครๆก็อยู่ถ้าเปิดในแผนที่ตรงที่ประเทศไหนก็อยู่ต้องพูดงี้ถ้าเปิดในแผนที่เหมืองจะอยู่ตรงนี้นี่ ตรงนี้ส่วนตัว process จะอยู่ข้างล่าง ไกลกันปะเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดในการทำเหมืองสำหรับพี่นั่นก็คือเราจะเก็บเหมืองแล้วเราเอาไปใส่ label เก็บใส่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 พอเรามีเยอะมากพอแล้วเราค่อยเอามาโพเพราะ label ล่างอยู่ใกล้เราก็มาโพอันนี้น่าจะเป็นวิธีที่ไวที่สุดสำหรับพี่นะโดยที่แบบใครที่แบบต้องการตีอาวุธอะเพราะว่าถ้าเราขับกลับไปกลับมาพี่ว่ามันนานว่ะอย่างหนึ่งคือรถเราไม่แรงครับหรือนอกจากใครที่มีห้าร้อยโลหรือรถโลที่มันแบบเก็บได้หลายๆโลอะเอออันนั้นก็จะโอเคหน่อยอุ้ยเฮียเอ้ยชนเลยกู แต่ถ้าแบบรถเริ่มต้นแบบเราเนี่ยพี่ว่ามันค่อนข้างนานครับมันในการเดินทางแต่ละทีเดี๋ยวมาดูคนในเหมืองละกันคนในเหมืองพี่บอกว่าโคตรเยอะมากเพราะว่าอย่างที่บอกครับมันเป็นประเทศในกระแสเนาะตอนนี้บอกเลยว่ากระแสก็ค่อนข้างแรงแรงหมายถึงว่าก็คนเล่นเยอะเออพูดงี้แหละดูอะดูเหมืองอะให้ดูคนให้ดูผู้เล่นดูดิกูนึกว่าหมดอันนี้ยังไม่ใช่ peak time นะดูดิ เยอะนะครับอันเนี้ยถือว่าเยอะสำหรับผู้เล่นใหม่นะเข้ามาพี่คิดว่าที่เราไปทำอย่างแรกน่าจะเป็นเหล็กครับเพราะว่าเหล็กรอบหนึ่งมันจะได้ เจ็ดพันห้าร้อย รอบหนึ่งได้ เจ็ดพันห้าร้อย แล้วเราก็มาโพเราไปขายอีกเสร็จเบ็ดเสร็จอะมันจะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อรอบอะขับกลับไปกลับมาถ้าสมมติเราไม่ได้มีรถโลแบบพี่เนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่ครับได้ หมื่นห้าพัน ก็เอามาตีอาวุธแล้วก็สลับกับทำเหมืองก็น่าจะไม่ได้แย่เท่าไหร่ถามว่าฟาร์มง่ายไหมพี่ว่าฟาร์มง่ายครับฟาร์มค่อนข้างง่ายไม่ได้ยากแต่รอบเมืองพี่ยังไม่ไปลองนะครับเพราะว่ารอบเมืองมันค่อนข้างเก็บไกลมันวนนะฮะมันเป็นวนๆอะมันมันไกลพี่ก็เลยยังไม่ได้ลองแล้วก็เราก็ถามผู้เล่นหลายคนเขาก็แนะนำให้ทำแบบนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นพี่ว่าคนที่มาใหม่แนะนำไปทำเหมืองครับเหมืองอยู่ตรงไหนเหมืองจะอยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้นี่นี่ข้างล่างเอ้ยไม่ใช่เหมืองเหล็กพูดผิดเหล็กจะอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยข้างล่างเวลาเราเกิดเราเกิดตรงนี้เราก็จะมาตรงนี้ที่โพกับนี่อยู่ใกล้กันเลยไปขายเวลาไปขายไปขายตรงนี้งงไหมเกิดตรงนี้เก็บเหล็กตรงนี้โพข้างๆกันแล้วไปขายตรงนี้อ่าเราไม่ต้องไปดูหรอกที่ขายส่วนมีอีกอันนึงที่พี่คิดว่าคนผู้เล่นใหม่อาจจะลืมมันมี quest นะฮะ quest เห็นน้องๆบอกว่ารีตอนหกโมงแต่ quest มันน่าสนใจอย่างหนึ่งคือมันมีไวเบมันได้ไวเบฟรีในการทำ quest นั่นก็คือถึงเราจะไม่ได้รับ quest แต่เราสามารถไปรับที่หลังแล้วเอาไปส่งได้เลยเพราะมันเหมือนมันนับไว้ให้แล้วก็ค่อนข้างดีนะครับแต่มันเป็นกระตุกกระตุกวะกระตุกเฮียอะไรเนี่ย ก็น่าจะประมาณนี้ฮะเดี๋ยวพี่พาไปดูจุดรับ quest จุดรับ quest จะเป็นจุดนี้นะครับพี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันจะเป็นรูปคัมภีร์จะเป็นจุดนี้นี่ จุดรับ quest เราก็ติ๊กเลยไปเดี๋ยวเราไปดูที่รับ quest กันมาแล้วครับเราก็มาถึงตรงที่รับ quest นะครับมันจะเป็นทางเข้าแบบนี้เราก็เลี้ยวเข้าไปเลยตามก็ตามเส้นม่วงๆอ่ะถ้าใครที่ไม่เคยเล่นนะนี่ครับมันจะอยู่ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันพี่ว่าค่อนข้างดีนะครับตัว quest นี้ค่อนข้างโอเคเลยอ่าเห็นปะเนี่ยอย่างพี่เนี่ยทำไปเนี่ย process แร่หนึ่งร้อยครั้งซึ่งเราก็ทำอยู่แล้วปกตินี่จีเหล็กครบหนึ่งร้อยครั้งมันก็จะได้ใบเบฟรีเห็นแต่ว่ามันมี quest อื่นๆด้วยเนี่ยอันนี้ฉีดยาเข็มใหญ่สิบรอบได้ใบเบหนึ่งครั้งส่งขังคุกห้ารอบอันนี้คือติดคุกห้ารอบก็ได้ใบเบอีกหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็จะมี เอ เอฟ เค ตกปลานู่นนี่นั่นนะครับก็ลองไปเลือกๆดูนะครับส่วนถามพี่ว่าเราจะซื้อรถไหมรถก็จำเป็นครับแต่ว่าพี่ว่าน่าจะเป็นอาวุธก่อนดีกว่าเพราะว่าอาวุธจะค่อนข้างคือตอนนี้รถอะเอาไปจกปูนนะพี่ว่ามันก็ มันก็สำคัญนะปูนในการทำกล่องตีแต่พี่ว่าน่าจะง่ายสุดน่าจะเป็นไวเบครับถ้าแบบเอาแบบง่ายๆนะทุนต่ำๆโดยที่ไม่ต้องหนีตำรวจเพราะว่าในการติดคุกรู้สึกว่ามันจะมีนาทีด้วยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวลืมนะครับมันจะมีขอพรตรงนี้ขอพรตรงสภามันจะเป็นจุดอะเดินเข้าไปลงไปใช่ปะปุ๊บแล้วมันจะเข้าไปขอพรมีโอกาสได้ไวเบนะครับเพราะว่าเมื่อเช้านี้พี่ได้ไวเบมาแล้วเม็ดนึงจากการขอพรซึ่งมันไม่ได้แค่ข้าวอย่างเดียวก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครนะครับน้องๆคนไหนที่อยากดู stream สดนะครับตอนเช้าพี่ stream ใน TikTok ส่วนตอนเย็นพี่ stream ใน YouTube ซึ่งไปสามารถไปรับชมกันได้นะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับแล้วเจอกันในประเทศครับบ๊ายบาย